อยู่บ้านก็จะมีกระรอกนะครับ กระรอกขาวกระรอกเผือก อันนี้จะจะเอากล้วยนะครับ เอากล้วยมาให้เขานะครับ ทุกอาทิตย์ เขาจะเขาจะมากิน เราก็ต้องหากิ่งไม้ไว้แขวนไว้ให้เขานะครับ เออ ไอเอ้ยไอ อันนี้เด้อพ่อเอากล้วยมาให้ไอเอ้ย ไอเอ้ยไอเอ้ยนี่เด้อกล้วยเด้อลูก หากิ่งไม้ เออเขาอะไร เออ เออ ไอมาเอากล้วยเด้อลูก เออ พอเอากล้วยมาให้เด้อ กินกล้วยกินกล้วย จะมีกระรอกนะครับ กล้วยมาให้นางไอ กินกล้วยเด้อลูก เดี๋ยวเขาก็มา